การเลือกประธานนักเรียน
สวัสดีครับน้องๆ ในคาบที่แล้วเราได้รู้จักกับการเปลี่ยนแปลงในห้องเรียนของฉันกันไปแล้ว และในวันนี้เราจะมารู้จักกับการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนของเรากันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเรากลับไปทบทวนของคาบที่แล้วกันก่อนครับ
น้องๆ คะ การเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียน เช่นการเลือกหัวหน้าห้อง ตามกระบวนการประชาธิปไตยนั้น เมื่อเราเลือกหัวหน้าห้องได้แล้ว ก็จะมีระยะเวลาของการทำหน้าที่หัวหน้าห้อง โดยปกติแล้ว หัวหน้าห้องจะทำหน้าที่หนึ่งภาคเรียน หรือหนึ่งปีการศึกษา แล้วแต่ข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งพอถึงกำหนดก็จะมีการเลือกหัวหน้าห้องคนใหม่เกิดขึ้นซึ่งในการเปลี่ยนหัวหน้าห้องคนใหม่นั้น ไม่ได้เพียงแต่แค่ถึงกำหนดระยะเวลาในการเปลี่ยนเท่านั้น ยังขึ้นอยู่กับหัวหน้าห้องอาจจะลาออกจากการเป็นหัวหน้าก่อนกำหนด หรือเพื่อนในชั้นเห็นว่าปฏิบัติตนไม่เหมาะสม ก็สามารถใช้ประชาธิปไตยในการออกเสียงเพื่อเปลี่ยนหัวหน้าห้องได้ค่ะ และทำการเลือกหัวหน้าห้องคนใหม่ ส่วนวิธีการเลือกหัวหน้าห้องก็จะใช้วิธีการเลือกโดยออกเสียง คือการยกมือให้คะแนน ซึ่งวิธีการนี้เหมาะสำหรับคนจำนวนน้อยๆค่ะ และเรายังมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในการออกเสียงได้อีกด้วยค่ะ หลังจากที่เราทบทวนกันไปแล้ว เรามารู้จักกับการเปลี่ยนแปลงของการเลือกประธานนักเรียนคนใหม่กัน และคณะกรรมการนักเรียนในโรงเรียนของเรากันก่อนนะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆรู้ไหมครับว่าประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียนมีหน้าที่ทำอะไร
คิดกันออกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ประธานนักเรียนจะมีหน้าที่ประสานงานระหว่างนักเรียนกับครู ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย และกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน ช่วยส่งเสริมนโยบายที่เกิดประโยชน์เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และผลักดันให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนค่ะ ส่วนคณะกรรมการนักเรียนจะเป็นบุคคลที่มาช่วยในการทำงานด้านต่างๆของประธานนักเรียน คือรับนโยบายโรงเรียนเพื่อนำไปประชาสัมพันธ์ ชักชวน ขอความร่วมมือกับนักเรียนเพื่อให้ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังช่วยงานทางด้านวิชาการ ด้านระเบียบวินัย และด้านกิจกรรม เช่น จัดการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการ ช่วยจัดพานไหว้ครู แข่งขันกีฬาสีและดูแลความสะอาดเป็นต้นค่ะ น้องๆก็รู้จักกับทั้งสองตำแหน่งกันไปแล้ว เรามาดูวิธีการเลือกประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียนกันนะคะ
หลังจากที่นักเรียนชั้นประถมได้เข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จ ครูการดาจึงเชิญนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกผู้ที่ลงสมัครประธานนักเรียนขึ้นมาพูดหน้าเสาธงเพื่อแนะนำตัวเองเนื่องจากถึงกำหนดการเลือกตั้งประธานนักเรียนคนใหม่ครับ
วันนี้ครูจะให้พี่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกผู้ที่ลงสมัครประธานนักเรียนขึ้นมากล่าวแนะนำตัวเองก่อนที่จะมีการเลือกประธานนักเรียนค่ะขอเชิญหมายเลขหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆและน้องๆทุกคน ผมเด็กชายอิทธิพลตั้งใจเรียนอยู่ห้องป หกทับสี่วันนี้ผมลงสมัครประธานนักเรียนหมายเลขหนึ่งถ้าผมได้รับเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียน ผมจะช่วยดูแลในด้านกิจกรรมทุกๆด้านให้อย่างดีที่สุดครับ เพื่อนๆอย่าลืมเลือกผมนะครับ
พบกับผู้สมัครหมายเลขหนึ่งกันไปแล้วขอเชิญผู้สมัครประธานนักเรียนเบอร์สองค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนดิฉันชื่อเด็กหญิงณชาซื่อสัตย์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งสมัครเป็นประธานนักเรียนหมายเลขสองถ้าได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียนดิฉันจะช่วยให้โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนสีเขียวขึ้นทำให้โรงเรียนน่าอยู่ดูแลและสอดส่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยในโรงเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ ผ่านไปอีกคนแล้วนะคะสำหรับผู้สมัครนักเรียนหญิงและคนสุดท้ายเบอร์สามขอเชิญที่หน้าเสาธงค่ะ
สวัสดีครับคุณครูเพื่อนๆและน้องๆทุกคน ผมเด็กชายนักรบกล้าแกร่งอยู่ชั้นป หกทับสองผู้สมัครประธานนักเรียนหมายเลขสามถ้าผมได้รับเลือกผมจะช่วยเพื่อนๆและน้องๆเรื่องการเรียน โดยจะช่วยติวน้องๆและช่วยทำโครงการช่วยเหลือน้องที่ขาดแคลนเงินซื้อหนังสือเรียนและอุปกรณ์การเรียนโรงเรียนครับผม
ผ่านไปแล้วกับทั้งสามหมายเลขนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนทุกคนฟังโครงการที่ผู้สมัครประธานนักเรียนจะทำขึ้นแต่ก่อนที่นักเรียนทุกคนจะตัดสินใจเลือกประธานนักเรียนครูจะให้เวลานักเรียนทุกคนกลับไปคิดกันก่อนและดูว่าพี่ๆของเราคนไหนมีความเหมาะสมที่จะได้รับเลือกสำหรับตอนนี้ขอให้นักเรียนทุกคนขึ้นเรียนตามปกติค่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้ว ประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียนจะอยู่ในตำแหน่งเป็นระยะเวลาหนึ่งปีการศึกษา เว้นเสียแต่ว่าประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียนจะลาออกก่อนถึงเวลาที่กำหนด และเมื่อขึ้นปีการศึกษาใหม่ก็จะมีการเลือกประธานนักเรียนคนใหม่ครับ ก่อนที่เราจะไปดูการเลือกประธานนักเรียน เรามาเล่นเกมสนุกๆกันก่อนนะครับ สิ่งใดที่ประธานนักเรียนและคณะกรรมการนักเรียนควรทำ
จัดกิจกรรมวันไหว้ครู
แต่งกายเรียบร้อย
ช่วยงานตามที่ครูมอบหมาย
จัดทำกิจกรรมกีฬาสี ตั้งใจเรียนหนังสือ
ร่วมด้วยช่วยคิด
เด็กนักเรียนในภาพกำลังทำอะไร และน้องๆเคยทำแบบนี้บ้างหรือไม่ หลายวันต่อมาในช่วงเช้าหลังจากที่เคารพธงชาติเสร็จ ในวันนี้จะเป็นวันที่มีการเลือกประธานนักเรียน
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน หลังจากที่ผู้สมัครประธานนักเรียนได้ขึ้นไปกล่าวที่หน้าเสาธงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว วันนี้ก็ถึงเวลาที่นักเรียนเลือกประธานนักเรียนกันแล้วค่ะ และครูจะให้ผู้สมัครประธานนักเรียนทุกคนขึ้นมาแสดงตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และหลังที่ผู้สมัครทั้งสามหมายเลขขึ้นมาแนะนำตัวเองเสร็จแล้ว เพื่อนๆชั้นประถมปีที่ สี่ถึงหก ต่างพากันเข้าไปเลือกประธานนักเรียนที่ตนเองต้องการ เด็กๆ พลอย เพลิน พัด จินดา เบิ้ม เต้ย และวันเพ็ญ ต่างพากันขึ้นห้องเรียนหลังจากที่ครูการดาพูดหน้าเสาธงเรื่องการเลือกประธานนักเรียนคนใหม่ เมื่อครูการดาเข้ามาที่ห้อง
คุณครูคะ พี่ๆเขาเลือกตั้งกันอย่างไรหรอคะ
แล้วเราจะยกมือเลือกแบบหัวหน้าห้องหรือเปล่าครับ
การยกมือเลือกแบบหัวหน้าห้องไม่ได้เราจะเพลิน เพราะวิธีนั้นเราจะใช้กับคนจำนวนน้อยจ้ะ เราจะมีวิธีการคือ ครูจะให้กระดาษกับนักเรียนคนละหนึ่งแผ่น แล้วให้นักเรียนเดินไปที่ช่องลงคะแนน โดยจะมีครูยืนดูแลอยู่ในคูหาเลือกตั้ง ถ้านักเรียนเลือกเบอร์ไหนก็กาเบอร์นั้นค่ะ หลังจากนั้นให้พับกระดาษและหย่อนลงกล่องที่อยู่ด้านหน้าค่ะ และอีกอย่างที่สำคัญนะคะ เมื่อเลือกแล้วไม่จำเป็นต้องบอกใครว่านักเรียนเลือกหมายเลขอะไร เพราะเป็นสิทธิส่วนตัวของนักเรียนเอง เพราะครูจับได้ก็จะถือว่านักเรียนคนนั้นไม่มีสิทธิ์เลือกประธานนักเรียนนะคะ
ครูครับ แล้วนับคะแนนกันยังไงครับ
เก่งมากค่ะเบิ้มที่ถาม พอนักเรียนมีสิทธิ์เลือกตั้งหย่อนบัตรกาคะแนนลงในกล่องด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว พอหมดเวลาในการเลือกตั้ง คณะกรรมการนักเรียน ก็จะเทบัตรลงคะแนนและและนับคะแนนอย่างเปิดเผย ครูจะบอกผลคะแนนในตอนเช้าของวันพรุ่งนี้ค่ะ ว่าใครที่ได้ผลการเลือกมากที่สุด ก็จะได้รับเป็นประธานนักเรียนของเราค่ะ
น้องๆครับ ในการเลือกประธานนักเรียนแบบนี้เป็นการจำลองแบบมาจากการเลือกตั้งผู้นำจริงๆเลยนะครับ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆ คะ การเลือกตั้งผู้แทนระดับต่างๆ ในประเทศของเรา เราจะมีสิทธิ์เลือกได้ เมื่อเรามีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ค่ะ
นอกจากนี้คุณสมบัติที่ดีของประธานนักเรียนก็คือการเป็นคนดีมีความรับผิดชอบในการทำงานและที่สำคัญมีความซื่อสัตย์เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวมีเหตุผลและเคารพในเสียงของคนส่วนใหญ่ครับเพียงเท่านี้ก็จะทำให้โรงเรียนของเราพัฒนาเจริญก้าวหน้าและทุกคนก็อยู่ร่วมกันในโรงเรียนกันอย่างมีความสุขครับ ก่อนจากกันเรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวรู้ถูกรู้ผิดครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
หลังจากที่เราได้รู้จักกับการเลือกประธานนักเรียนแล้ว เรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ ให้น้องๆ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าถูกหรือผิด ข้อหนึ่ง จินดาทำการบ้านเป็นประจำจึงเหมาะที่จะเป็นประธานนักเรียน ข้อสอง การประสานงานระหว่างนักเรียนกับครูเป็นหน้าที่ของประธานนักเรียนเท่านั้น
ข้อสาม คณะกรรมการนักเรียนมีหน้าที่ช่วยประธานนักเรียน
ข้อสี่ ประธานนักเรียนจะอยู่ในตำแหน่งได้เป็นระยะเวลาหนึ่งปีการศึกษา ข้อห้า การเลือกประธานนักเรียนจะใช้วิธีการลงคะแนนเสียง ทำกันได้หรือเปล่าคะ เรามาดูเฉลยกันต่อเลยค่ะ ข้อหนึ่ง จินดาทำการบ้านเป็นประจำจึงเหมาะที่จะเป็นประธานนักเรียน เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ และนอกจากนี้ผู้ที่เหมาะสมที่จะเป็นประธานนักเรียนจะต้องมีเหตุผล เสียสละ และมีความรับผิดชอบในการทำงานค่ะ ข้อสอง การประสานงานระหว่างนักเรียนกับครูเป็นหน้าที่ของประธานนักเรียนเท่านั้น เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อสาม ถูกต้องค่ะ ที่คณะกรรมการนักเรียนมีหน้าที่ช่วยประธานนักเรียน และนอกจากนี้ยังมีหน้าที่ช่วยงานด้านวิชาการ ด้านระเบียบวินัย และด้านกิจกรรมค่ะ ข้อสี่ ประธานนักเรียนจะอยู่ในตำแหน่งได้เป็นระยะเวลาหนึ่งปีการศึกษา เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ ห้า การเลือกประธานนักเรียนใช้วิธีการลงคะแนนเสียง เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนเรื่องการเลือกประธานนักเรียน การที่เราจะเลือกใครมาเป็นตัวแทนในการพัฒนาโรงเรียน เราต้องดูคุณสมบัติของผู้ลงสมัครว่าเป็นคนอย่างไรก่อน จากนั้นเรามาดูสิ่งที่เขาจะทำให้กับโรงเรียนของเราจะช่วยพัฒนาได้หรือเปล่า น้องๆต้องพิจารณาดีๆนะครับ เพราะการเลือกคนดีมีคุณธรรมมาพัฒนาโรงเรียน ก็จะยิ่งทำให้โรงเรียนมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นครับ ส่วนคาบหน้านั้นจะพาน้องๆไปรู้จักกับการเปลี่ยนแปลงของผู้นำชุมชนของเรากันครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาติดตามกันครับ วันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ